สวัสดีคนดูครับผมวันนี้ผมbeam4587นะครับวันนี้ผมจะมาแจกServer VIP Match Map King Legacy นะครับของพี่เบคบอยนะครับนะนี่นะครับคนเล่น 20,000 คนตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 2นะครับ ซึ่งทำไมผมต้องอัดตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็มาเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแจกเซิร์ฟเวอร์ King Legacy นะครับซื้อมาของผมเองนะนี่ครับเพื่อคนดูนี่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะแจกนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปให้ทดลองนะครับเนี่ยเข้าได้นะครับของผมจริง 100% เนี่ย waiting อันนี้นะครับคือผมคนเดียวนะ นะครับก็ เซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับเดี๋ยวผมจะมาแจกนะครับก็ใครเพิ่งมาดูนะครับฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ นะนี่นะครับโอเคมา ปึ๊บเดี๋ยวผมจะรีจะ อันนี้นะครับอันนี้ ของผมจริงๆนะครับ นี่ผมก็วิว 2,000 แล้วเดี๋ยวฟาร์มไม่ตันไปเลยก็ ร้านสนับสนุนนะครับ ที่ผมถึง 2,000 เลเวลได้นะครับเพราะว่า Buddy Farm นะครับผมนะ และเป็นการรับชินโดไรนี่นะครับชินโดไรบอกฟุตคิง Legacy รับเติม Robux นะครับแล้วก็อีกมากมายนะครับเด็ก6นะครับ โอเค นี่นะครับเดี๋ยวส่งให้เลยนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ก็จบไปกินนี้แหละครับสวัสดีครับ See ya.